วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ให้เกียรติเสียสละเวลามาร่วมรับฟังการแถลงข่าวนะครับการดำเนินการของการแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็นำเรียนครับว่าสิ่งที่ต้องขับเคลื่อนนะครับตามนโยบายของทางท่านรัฐมนตรีนะครับก็คือการพัฒนาที่อยู่อาศัยรองรับผู้สูงอายุนะครับตอนนี้เราก็มีโครงการกำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่นะครับใน พื้นที่ที่บางละมุงนะครับแล้วก็ พื้นที่ของการแห่งชาติเองที่หนองหอยที่ท่านรัฐมนตรีได้เคย แถลงไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้นะครับแล้วก็พัฒนาโครงการ นอกจากนี้เราก็จะนำเอาเรื่องของการ พัฒนาโครงการอาคารเช่าเพิ่มนะครับแล้วก็มีโครงการใหม่ๆเพิ่มนะครับในการที่จะส่งมอบบ้านให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยปีนี้ปีหกแปดเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ หกพันสี่ร้อย หน่วยนะครับขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการซึ่งในไตรมาสแรกก็ยังต่ำกว่าเป้าหมายเล็กน้อยนะครับก็จะต้องเร่งขับเคลื่อนในสามไตรมาสที่เหลือนะครับนอกจากนี้เราจะต้องเร่งในเรื่องของการปรับปรุงสภาวะแวดล้อมนะครับที่จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นนะครับภายใต้กรอบแนวคิดสะดวกสะอาดปลอดภัยนะครับตามนโยบายของทางท่านรัฐมนตรีและก็นโยบายของทางคณะกรรมการนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการสนับสนุนโครงการสินเชื่อผู้ผู้มีรายได้น้อยนะครับให้ถึงมือลูกบ้านให้เราให้เร็วที่สุดนะครับ มีการพัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับตาม เอ็ม โอ ยู ที่เราได้ทำร่วมกับทาง กรมการจัดหางานนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการอาชีวะนะครับในการที่จะยกระดับอาชีพให้กับพี่น้องในการแห่งชาตินะครับ รวมถึงโครงการ นำเด็กเยาวชนนะครับมาเข้าศึกษาต่อในชั้นปวช ปวส นะครับกับวิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์นะครับในการที่จะให้น้องๆได้มีอาชีพนะครับแล้วก็ในอนาคตถ้าเขาสามารถที่จะเปิด เซเว่น อีเลฟเว่น ในชุมชนได้ก็จะเป็นแหล่งที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปนะครับแล้วก็จะมีโครงการใหม่ๆนะครับที่ต้องขับเคลื่อนอย่างที่ได้นำเรียนว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างที่เสนอหน่วยงานนะครับก็อีกสิบเอ็ดโครงการแล้วก็กำลังเร่งโครงการอื่นๆเพิ่มเติมนะครับที่จะรองรับทุกเพศทุกวัยนะครับตามที่ได้นำเรียนครับ โครงการไอ้เก้า flagship เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องจากไอ้ห้าคูณห้า นะครับเดิมของทางกระทรวงนะครับในการที่จะเสริมสร้างพลังให้กับวัยทำงานนะครับเสริมสร้างศักยภาพให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ เพิ่มศักยภาพให้กับ ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็พัฒนาอาชีพให้กับผู้พิการแล้วก็สร้างระบบนิเวศนะครับมันก็จะเป็นห้า flagship เดิมแต่ว่าจะขยายผลให้เห็นผลมากขึ้นนะครับแต่ส่วนอีกสี่ flagship เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำแผนรองรับ เหตุอุทกภัยนะครับให้กับพี่น้องที่พักอาศัยอยู่ในการแห่งชาตินะครับซึ่งส่วนนี้เราก็ได้เตรียมในแผนชุมชนอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการ พัฒนาพันธกิจระหว่างประเทศนะครับก็ปีนี้คาดว่าท่านก็จะจัดงานไอ้ Social Expo ขึ้นนะครับซึ่งก็การแห่งชาติก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรแล้วก็ระบบ ไอ ที นะครับก็ทุกหน่วยงานก็ต้องดำเนินการครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์เชิงรุกนะครับ ทำน้อยได้มากนะครับใช่ให้พี่น้องได้เห็นผลงานของการแข่งขันเองด้วยแล้วก็เห็นผลงานของกระทรวงพมด้วยครับ